Pas de soleil, pas de soleil, pas de soleil.
ในโรงเรียนที่นิ่มนวลเป็นรองผู้อำนวยการอยู่ที่นี่ เธอก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะทำตามกฎระเบียบที่เข้มงวดของโรงเรียนเพื่อเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต เธอหวังแบบนั้นตามกฎของกระทรวงและกฎที่ได้คุยกับผู้อำนวยการมา นิ่มนวลตั้งใจว่าเธอจะทำทุกอย่างเพื่อให้โรงเรียนนี้ก้าวหน้าและเป็นโรงเรียนชั้นนำของจังหวัดให้ได้ แต่ว่าคุณครูคนใหม่ที่เข้ามาทำงานในโรงเรียนนี้ มัทุสร มัทุสรก็ทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมาก เพราะว่าครูพละคนนี้ทำตัวแหกกฎและระเบียบต่างๆของโรงเรียนตั้งแต่เข้ามาทำงานในวันแรกจนถึงตอนนี้ และทั้งสองคนก็ยังเคยมีอดีตที่เป็นความลับ ซึ่งนักเรียนและอาจารย์ทุกคนในโรงเรียนนี้ไม่มีใครรู้เลย ฉันตรวจตราโรงเรียนเหมือนเดิม คิดว่านักเรียนทุกคนในวันนี้คงจะตั้งใจเรียนเป็นอย่างดี แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะขาดเหลือนะ ฉันได้ตรวจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตามโรงอาหาร สนามกีฬา ทางเดิน ที่เชื่อมต่ออาคารต่างๆของโรงเรียนนี้ จะไม่ให้มีอะไร ต้องเป็นที่เข้าตาคณะกรรมการที่เข้ามาตรวจอย่างเด็ดขาดไม่ให้พวกเขาจับได้ว่าโรงเรียนของเรานั้นมีข้อเสียที่ต้องพัฒนาอะไรอีก ฉันต้องทำให้โรงเรียนนี้สมบูรณ์แบบให้ได้เลย ฉันคิดแบบนั้นแต่ว่าทันทีที่ฉันกลับมาถึงห้องพักของรองผู้อำนวยการ ฉันก็ตกใจมากเพราะว่าเครื่องปรับอากาศในห้องน่ะมันดันเสียซะได้ ดูสิ ฉันน่ะเดินตรวจทั่วทั้งโรงเรียนแล้ว ยังไม่เจออะไรที่ขาดเหลือในวันนี้เลย จู่ๆแอร์ก็เปิดไม่ออก เปิดออกมาเป็นลมร้อน ทำให้ฉันหงุดหงิดเข้าไปใหญ่ ฉันดูห้องของนักเรียน ดูโรงอาหารแล้วก็ห้องประชุมไม่มีอะไรเสียหาย แต่ห้องทำงานของฉันมันดันติดขัดขึ้นมา แย่จริงๆเลย ฉันให้ภารโรงไปทำงานอื่นแล้ว และตอนเนี้ยกดโทรศัพท์โทรหาพี่สมชัยเขามาดู ที่เขาเป็นภารโรงแต่เขาก็ไม่รับสาย สงสัยว่าเขาจะคุยกับยามหน้าโรงเรียนหรือไม่ก็ออกไปทำธุระอยู่นะสิ และแบบนี้ใครจะมาดูแอร์ให้ฉันล่ะ แย่จริงๆเลย ฉันกดโทรศัพท์เรียกยามแล้วแต่ว่าเขาก็ยังไม่รับ นี่ทุกคนทำอะไรกันอยู่นะ หรือว่าฉันจะโทรหาช่างให้เขามาซ่อมเองดี ขณะที่ฉันกำลังจะกดเบอร์โทรหาช่างอยู่นั้นก็มีคนเดินผ่านห้องฉันพอดี และฉันก็เห็นว่าใครคนนั้นก็คือ ครูพละที่ชื่อว่ามัทุสรคนที่ฉันไม่ชอบขี้หน้านั่นเอง หล่อนเดินมาทางนี้ได้ยังไงกันเนี่ย จริงสิ ตอนนี้ฉันเรียกเก็บแบบสอบถามแล้วก็ใบตอบรับ ที่กำลังจะรวบรวมส่งทางการอยู่นี่นาสงสัยว่ามัทุสรจะเอาแบบประเมินมาส่งละมั้ง หรือไม่ก็ใบตอบรับที่เก็บจากนักเรียนประจำชั้นของเธอ ตอนนั้นมัทุสรก็เข้ามาและเห็นว่าเครื่องปรับอากาศของฉันมันเสียอยู่ ช่วยไม่ได้นะนะ ฉันทำเป็นไม่พูดอะไร แต่ว่ามัทุสรก็อาสาที่จะช่วยซ่อมแอร์ให้ฉัน เพราะเธอบอกว่าเธอสามารถจะซ่อมเครื่องปรับอากาศได้ประมาณหนึ่ง ฉันก็เลยยอมให้เธอดูอย่างจำใจ แม้ว่าฉันอยากจะไล่เธอออกไปจากห้องให้เร็วที่สุด เพราะว่าฉันไม่อยากจะมองหน้าเธอในตอนนี้เลย คนมันยิ่งร้อนๆยิ่งหงุดหงิดอยู่ด้วยอ่ะ เครื่องปรับอากาศที่ห้องของคุณเสียเหรอคะ แล้วทำไมคุณไม่โทรเรียกช่างมาซ่อมล่ะคะ ช่างซ่อมแอร์ แต่กว่าจะมาก็คงต้องใช้เวลาหน่อย เพราะแถวเนี้ยรถติดซะด้วยสิ คุณอาจจะต้องทนทำงานร้อนๆอย่างเงี้ยไปทั้งวัน กว่าแอร์จะซ่อมเสร็จนะคะ หรือไม่ก็ต้องย้ายไปทำงานที่ห้องอื่นก่อน มัทุสรเธอบอกฉันแต่ฉันไม่อยากจะฟังเสียงเธอสักเท่าไหร่หรอก ฉันรำคาญจะแย่ และฉันก็ปวดประสาทจริงๆเลยที่เห็นเธอแต่งตัวแบบนี้เดินมาหาฉันน่ะ ฉันรู้ว่าห้องทำงานของเธอเนี่ยอยู่ชั้นล่างนี่เองก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่ เดินบันไดเลี้ยวมาก็ถึง แต่ทำไมเธอถึงแต่งตัวแบบนี้นะ ถ้านักเรียนมาเห็นจะทำยังไง คุณบอกว่าคุณซ่อมแอร์ได้เหรอคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ฉันซ่อมแอร์เป็น เดี๋ยวไว้ฉันดูให้ ถ้าเกิดว่าต้องล้างแอร์หรือว่ามีอะไรเนี่ย ฉันจะติดต่อช่างให้คุณก็แล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ยากเกินไป ฉันก็จะช่วยดูให้คุณเอง เผื่อว่ามันจะเปิดลมใช้แก้ขัดไปได้ก่อน แล้วคุณอาจจะเปิดหน้าต่างเอานะคะ จะได้มีอากาศถ่ายเทในห้อง และนี่ทำไมคุณแต่งตัวแบบนี้คะเนี่ย คุณใส่กางเกงขาสั้นขนาดนี้เดินมาห้องฉันเพื่อมาส่งงานเนี่ยนะคะ มาส่งแบบสอบถามหรือแบบตอบรับนั่นใช่ไหมคะ ฉันไม่อยากจะมองหน้าเธอเลยอ่ะ ฉันอยากจะหลับตาด้วยซ้ำ ใช่ค่ะ ฉันมาส่งงาน พอดีว่าฉันกำลังจะเปลี่ยนกางเกง แต่ว่ากางเกงมันเปียกเหงื่อก็เลยตากเอาไว้ก่อนนะคะ ก็เลยใส่กางเกงตัวนี้มาแทนไปก่อน เด็กๆเห็นจนชินกันแล้วละค่ะ ไม่มีใครสนใจกันหรอก ฉันเคยบอกคุณแล้วยังไงล่ะคะ คุณนิ่มนวล ว่ามันไม่เป็นอะไรถ้าเด็กจะเห็นฉันแต่งตัวแบบนี้บ้าง ไม่ได้เสียหายอะไรเลยนะคะ ท่านรองผู้อำนวยการ ก็ฉันย้ำกับคุณแล้วไง ฉันแจ้งเรื่องนี้กับผอ.ไปแล้วด้วยนะ แต่ผอ.น่ะ เขาไปอบรมต่างจังหวัดยังไม่กลับมาเลย กลับมาเมื่อไหร่เธอได้โดนแน่ๆ มัทุสร เพราะการแต่งตัวของเธอน่ะมันไม่โอเคเอาซะเลย ฉันมองไปที่มัทุศรเธอปีนบันไดขึ้นไป และเธอก็ไปดูแอร์ของฉัน ฉันจะบ้าตายจริงๆอะดูก้นของเธอสิ ดูกางเกงที่เธอใส่สิมันรัดอะไรขนาดนี้นะ ฉันละคายสายตาและฉันก็นึกถึงเรื่องที่เธอพูดวันก่อน ฉันไม่อยากจะพูดอะไรเยอะเลย เพราะเดี๋ยวเธอก็หาว่าฉันน่ะคิดอะไรบ้าๆกับเธออีก ฉันรู้ว่าฉันไม่อยากจะมองเธอแต่ว่าบางทีมันก็ช่วยไม่ได้ นี่คุณซ่อมเสร็จหรือยังคะ ฉันว่าเราน่าจะปรับใบพัดแอร์ตรงนี้สักหน่อยนะคะ ฉันดูได้แค่เบื้องต้นเท่านั้นแหละค่ะ แต่ว่าแอร์คุณเนี่ยมันฝุ่นเยอะมาก สงสัยแค่ให้คนมาล้างก็น่าจะหายแล้วล่ะค่ะ มันไม่ได้เสียอะไรมากมายนะ ก็รีบๆดูเข้าแล้วก็ออกไปทำงานได้แล้วนะคะ นี่คุณยังไม่มีชั่วโมงสอนอีกเหรอคะเช้าเนี้ย ฉันมีสอนคาบบ่ายนะคะ เช้านี้ก็เลยว่าง เด็กมาส่งงานแล้วก็วางไว้หน้าห้องเท่านั้นก็เลยไม่ต้องอยู่รับนะคะ และท่านรองล่ะคะกำลังยุ่งกับงานอยู่หรือเปล่า ก็นิดหน่อยน่ะ แต่ฉันเพิ่งเสร็จจากการไปเดินตรวจทั่วโรงเรียนมา เพื่อที่จะต้อนรับคณะกรรมการที่เขาจะมาประเมินโรงเรียนของเรา ว่าจะเป็นโรงเรียนชั้นนำของเขตนี้ได้หรือเปล่าก็เท่านั้น เธอรีบดูแล้วก็รีบออกไปได้แล้วสิ คุณเนี่ย รีบไล่ฉันจริงๆเลยนะคะ คงไม่อยากจะเห็นหน้าฉันสินะ ได้เดี๋ยวฉันจะรีบดูแล้วก็รีบไปก็แล้วกันค่ะ ฉันอยากให้หล่อนออกไปจากที่นี่สักทีนะ ฉันมองมัทุศร ฉันหมั่นไส้จริงๆ ฉันอยากจะผลักเธอออกไปเลย แต่งตัวอะไรกันขนาดนี้เนี่ย เมื่อไหร่คุณจะเลิกแต่งตัวแบบนี้สักทีคะ มันเป็นสไตล์ของฉัน แต่ฉันก็บอกแล้วว่ามันสะดวกกับการเล่นกีฬาเนี่ย นักกีฬาที่ไหนเขาก็แต่งอะไรกันแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ ก็เหมือนอย่างที่คุณแต่งตัวสวยๆมาทำงานไงล่ะคะ คุณก็มีความชอบ แล้วก็มีสไตล์ของตัวเองไม่ใช่เหรอ คนเราก็ไม่เหมือนกันได้นี่คะ ไม่เห็นว่าฉันจะต้องแต่งตัวเหมือนครูพละคนอื่นๆ หรือตามกฎระเบียบอะไรนั่นเลย ถ้าเราจะตั้งกฎขึ้นมาใหม่ไม่ได้เหรอคะ ในเมื่อนี่เป็นโรงเรียนที่คุณบริหารอยู่ไม่ใช่เหรอ ท่านรองผู้อำนวยการ ฉันไม่อยากจะเถียงกับเธอนะ ถ้าช่วยดูแอร์ให้ก็ขอบคุณกันแล้วกัน ฉันไม่อยากพูดกับมัทุศรอีกก็เลยหันไปทางอื่น ฉันไม่กล้าจะมองหน้าเธอ มันทำให้ฉันนึกถึงเรื่องราวในอดีต ตอนที่ฉันเห็นเธอ ฉันไม่อยากจะคิด ฉันพยายามตัดมันออกจากหัว มัทุศรดูแอร์ให้ฉันและเธอก็โทรติดต่อช่างให้ฉัน เธอรู้จักร้านช่างที่จะมาได้ไวกว่า ฉันก็เลยโอเค แล้วก็ขอบคุณเธอจากนั้นก็ส่งเธอออกจากห้องฉันไป อย่าให้ฉันได้เจอเธอบ่อยนักเลย ฉันไม่อยากจะอยู่สองต่อสองกับเธอเลยจริงๆ และกลิ่นเหงื่อของเธอ และตัวเธอด้วย ฉันไม่อยากจะได้กลิ่นอะไรทั้งนั้น ฉันไม่อยากจะนึกถึงความทรงจำในอดีตนั่น ฉันปวดหัว ฉันต้องกินยาพาราสักเม็ดแล้วมั้ง เพราะว่าวันนี้ฉันรู้สึกหงุดหงิดมากจริงๆเลยอ่ะ ก็มีอาจารย์คนหนึ่งเข้ามาส่งแบบประเมินที่ห้องของฉันอีก แล้วก็งานที่ฉันให้เขาเป็นหัวหน้าของสายชั้นม ห้า เพื่อคอยเก็บรวบรวมเอกสารจากนักเรียนที่เป็นแบบตอบรับการเข้าค่ายมาส่งฉัน เขาคนนี้ก็คือ ครูอนุทินที่สอนวิทยาศาสตร์ อยู่ที่ตึกวิทย์ เขาเอางานมาส่งฉันพอดีตามนัดหมายที่เรานัดกันไว้ ครูอนุทินเป็นคนหน้าตาดีทำให้เด็กๆสาวๆในโรงเรียนพากันกรี๊ดกร๊าดเขาไปทั่ว แต่เขาก็ยังโสดซะด้วย ทำให้พวกครูผู้หญิงในโรงเรียนก็ยิ่งหวีดเขากันเข้าไปใหญ่ แต่ฉันน่ะก็ไม่ได้อะไรกับเขาหรอก แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะชอบฉันอยู่เหมือนกัน เพราะเคยชวนฉันไปทานข้าวน่ะนะ แต่ว่าฉันก็ไม่ได้เปิดใจอะไร เพราะว่าฉันมัวแต่ยุ่งอยู่กับงาน ก็เลยไม่มีเวลาให้กับผู้ชายคนไหน
เออสวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านรองผู้อำนวยการผมอนุทิน ได้เอาเอกสารแบบตอบรับของนักเรียนในเรื่องการเข้าค่ายธรรมะมาส่งแล้วนะครับ ทุกอย่างโอเค แต่ว่ายังมีเด็กที่ยังไม่ส่งแบบตอบรับอยู่ยังไงผมก็จะไล่ตามจากห้องต่างๆในสายชั้นม ห้า ที่ผมได้เป็นหัวหน้าคอยดูแลอาจารย์ ที่เป็นอาจารย์ประจำชั้นของห้องต่างๆให้ก็แล้วกันนะครับ ท่านรองผอ.นิ่มนวล เออคือว่าไหนๆผมก็มาส่งงานแล้ว แล้ววันนี้บังเอิญว่าผมอะทำงานหนักก็เลยไม่ได้กินข้าวกลางวัน เพราะว่ามัวแต่ดูแลบให้นักเรียนอยู่นะครับ ตอนนี้ก็หิวมากๆเลย รองผู้อำนวยการนิ่มนวลได้ทานข้าวหรือยังครับคุณนิ่มนวล ผมว่าจะชวนออกไปทานข้าวข้างๆโรงเรียนเนี้ย ดีไหมครับ
คือเมื่อวานฉันแอร์เสียก็เลยหงุดหงิดนิดหน่อยค่ะ แต่วันนี้คนเขาก็มาซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว คือฉันยังไม่ได้ทานข้าวหรอกนะคะ แต่ว่าฉันไม่หิวนะคะ คุณอนุทินไปทานก่อนได้เลยค่ะ ฉันทานขนมไปแล้วนะคะ เพราะว่าฉันมีงานที่จะต้องเคลียร์อีก และเดี๋ยวต้องไปทำธุระที่ธนาคารด้วยนะคะ คงจะไม่สะดวกออกไปทานข้าวข้างโรงเรียนสักเท่าไหร่ เอาไว้วันอื่น ถ้าเราบังเอิญว่างตรงกันก็ได้นะคะ แต่ว่าตึกวิทย์ก็อยู่ตั้งไกล คุณอุตส่าห์มาส่งงานต้องขอบคุณมากเลย
งั้นเหรอครับ น่าเสียดายนะครับ ผมว่าจะหาเพื่อนไปทานข้าวอยู่ด้วยกันพอดีอะ แต่ยังไงเดี๋ยวผมก็ต้องไปดูเด็กที่กำลังทดลองวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว จริงสิครับในงานเทศกาลประกวดโครงงานเนี่ย ผมให้เด็กๆเข้าร่วมโครงงานหลายห้องเลยนะครับ อยากให้ท่านรองผู้อำนวยการนิ่มนวลได้ไปดูด้วย งานนี้รับรองว่าโรงเรียนเราอ่ะจะต้องมีผลงานดีเด่นแน่ๆเลย เพราะว่านักเรียนที่ผมจัดหาเอาไว้เนี่ยได้ทำการทดลองวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจทีเดียว และเราก็ทำการจัดบอร์ดกันด้วยนะครับ ยังไงท่านรองก็ขอเชิญไปดูด้วยก็แล้วกันนะครับ หวังว่าคุณนิ่มนวลน่ะจะชอบกิจกรรมที่ผมให้เด็กๆทำในงานวิทยาศาสตร์ที่จะถึงน่ะ มีเด็กที่เราจะส่งประกวดด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะคะที่ทำงานหนักคุณอนุทิน ถ้าหมดธุระแล้วก็ขอเชิญไปทานข้าวได้แล้วค่ะคุณอนุทิน
เออจริงสิครับ เมื่อกี้ผมเดินมาตามทางเดิน ระเบียงก่อนถึงหน้าห้องท่านรองผอ.แล้วก็บังเอิญเห็นมีรูปภาพตกอยู่ตรงทางเดินใกล้ๆกับห้องของรองผอ.นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นภาพถ่ายของใครแต่เป็นภาพฟิล์มด้วย แล้วก็ดูเก่าๆ อาจจะเป็นภาพของเด็กนักเรียนเก่าหรือยังไงนั่นแหละครับ บังเอิญเจอระหว่างทางเนี่ย รองผอ.ลองดูหน่อยสิว่ามันเป็นยังไง แต่ผมก็ไม่อยากเก็บไว้เพราะว่ามันไม่ใช่ของผมอะ ไม่รู้จะเอาไปฝากที่ไหนดีนะครับ
ไหนคะขอฉันดูภาพหน่อยสิคะว่าภาพอะไร ฉันรับภาพถ่ายที่เป็นฟิล์มที่ถ่ายจากกล้อง ย้อนยุคดูเหมือนว่าที่จะเป็นภาพเก่าของนักเรียนเก่าที่เคยถ่ายเอาไว้ในสมัยก่อนแล้วมันก็บังเอิญตกอยู่แถวๆนี้ อุ๊ยตายจริง นี่มันภาพฉันตอนเด็กๆนี่นา ทำไมถึงมาตกอยู่ตรงนี้ล่ะ ทำไมภาพนี้ถึงมาตกอยู่ตรงนี้ได้นะ ฉันเห็นภาพนั้นก็ตกใจมาก เด็กผู้หญิงที่อยู่ในภาพใส่ชุดนักเรียนมัธยมของโรงเรียนนี้ ฉันรู้เลยว่าเธอคือใคร และคนคนนั้นก็คือฉัน กับยายคนนั้น มัทุสรตอนที่เธอยังอยู่มัธยมที่โรงเรียนนี้ เราสองคนเคยถ่ายรูปนี้ด้วยกันนี่ และเพื่อนของเราเป็นคนถ่ายให้เอง และกล้องถ่ายภาพนั้นก็เป็นกล้องของมัทุสรด้วย ทำไมภาพนี้มันถึงมาตกอยู่แถวนี้นะ ฉันตกใจมาก แต่ฉันก็รู้ว่าฉันเปลี่ยนไปมากแล้วจากเด็กคนนี้ในภาพ คุณอนุทินนะคงจะไม่รู้สินะ และคงจะจำไม่ได้ และคงจะไม่รู้ว่าภาพนี้คือรูปฉันกับมัทุสรตอนเด็กๆอ่ะ ฉันรีบเอาภาพนั้นลงในทันทีไม่ให้อนุทินเขาได้ดูต่อ ฉันไม่อยากจะพูดอะไร ไม่อยากจะบอกอะไรกับเขา ให้เขารู้ความลับเรื่องอดีตของฉันหรอก คุณอนุทินคะเออ คือคงเป็นภาพของเด็กรุ่นเก่าที่เคยเรียนที่โรงเรียนนี้ก็เท่านั้นนะคะ ฉันขอเก็บไว้ก็แล้วกันนะคะ เผื่อว่าฉันจะรู้จักศิษย์เก่าแล้วก็เอาไปคืนให้เด็กในภายหลังนะคะ ฉันพอจะรู้จักศิษย์เก่าของที่นี่อยู่บ้างนะคะ อาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรแบบนั้นนะคะ ขอบคุณที่คุณหยิบของตกมาให้ฉันนะคะ
ผมแค่ไม่รู้ว่าผมจะเก็บเอาไว้ทำไมก็เท่านั้นเองนะครับ บังเอิญเจอระหว่างทางพอดีก็เลยให้คุณดู ถ้างั้นผมฝากไว้กับท่านรองผู้อำนวยการก็แล้วกันนะครับ ภาพนี้ ก็หวังว่าจะได้คืนเจ้าของนะครับ ไม่รู้จริงๆเลยว่าจะมีภาพเก่าๆแบบเนี้ยมาตกอยู่ตามอาคารด้วยนะ
ก็แค่ภาพเด็กนักเรียนสองคนนะคะ คงไม่มีอะไรหรอกค่ะ คุณอนุทิน ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวทำงานนะคะ ฉันกำลังคิดว่าอนุทินจะเดินออกไปแล้ว แต่ว่าตอนนั้นก็มีใครคนเปิดประตูเข้ามาในห้องทำงานของฉันพอดี ฉันรีบเก็บรูปนั้นลงในทันที ฉันกลัวว่าเธอคนนั้นจะเห็น มัทุสรเดินเข้ามา คุณครูพละมองหน้าอาจารย์สอนวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าอนุทิน ทั้งสองคนจ้องหน้ากันแล้วก็มองมาที่ฉัน คุณเข้ามาทำไมคะคุณมัทุสร มีธุระอะไร
พอดีว่าแบบประเมินที่ฉันส่งให้ มันมีข้อผิดพลาดก็เลยเอาแบบประเมินใหม่มาส่งให้นะคะ แล้วก็เรื่องแผนการสอนด้วยที่ฉันยังไม่ได้ส่ง คุณนิ่มนวลเลย ก็เลยเอามาส่งเพิ่มนะคะ ไม่นึกว่าจะอยู่กับอาจารย์อนุทินที่นี่ด้วย
อ๋อพอดีว่าคุณอนุทินเขามาส่งแบบสอบถามเรื่องค่ายธรรมะอะไรแบบนั้นน่ะ แล้วก็คุยกันเรื่องกิจกรรมงานวิทยาศาสตร์
แล้วนั่นรูปถ่ายอะไรล่ะคะในมือคุณนะคะ รูปของใครเหรอ
อ๋อเปล่าหรอกค่ะไม่มีอะไรหรอกค่ะ แค่รูปถ่ายตกอยู่ข้างทางก็เท่านั้นเองค่ะ อาจจะเป็นรูปถ่ายของศิษย์เก่า จะรีบเก็บรูปนั้นไว้ในทันทีไม่ให้มัทุสรเห็นน่ะ ฉันกลัวมาก ก็รูปนี้มันเป็นรูปของเธอกับฉันสมัยเด็กนี่นา บ้าจริงๆเลยทำไมรูปถึงมาตกอยู่แบบนี้นะ นั่นหมายความว่าคนถ่ายไม่เคยเก็บเอาไว้อย่างนั้นเหรอ แล้วมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันหาคำตอบไม่เจอจริงๆ ทุสรมองหน้าฉันแล้วก็เลิกคิ้วอย่างแปลกใจ ผ่านแว่นตาของเธอ เธอยิ้มเหมือนจะสงสัยอะไรบางอย่าง แต่ฉันก็ไม่ยอมส่งภาพนั้นให้เธอดู และอนุทินก็มองหน้าเราสองคน
พวกคุณมีธุระจะคุยกันใช่ไหมครับ ถ้างั้นผมก็ขอตัวกลับก่อนก็แล้วกันนะครับ เอาไว้ยังไง ผมค่อยมาปรึกษาเรื่องกิจกรรมวิทยาศาสตร์นะครับ คุณนิ่มนวล
เออได้ค่ะ เอาไว้ค่อยคุยกันวันหลังกันแล้วกันนะคะ วันนี้ฉันขอตัวทำงานก่อนนะคะ แล้วคุณมัทุสรคุณมีธุระอะไรก็รีบๆแจ้งมานะคะ เพราะว่าฉันต้องการเวลาส่วนตัวแล้วค่ะตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าแค่ส่งงานก็วางเอาไว้บนโต๊ะได้เลยนะคะ ฉันรู้สึกหงุดหงิดมาก เพราะว่าภาพถ่ายของเธอกับฉันน่ะมันมาตกอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันรีบซ่อนภาพนั้นเอาไว้ในลิ้นชักโต๊ะไม่ให้เธอเห็น แต่ดูเหมือนว่ามัทุสรจะมองภาพนั้นแปลกๆ แล้วก็อยากรู้ว่ามันคือภาพอะไรด้วย เธอทำหน้าตาสงสัยในสิ่งที่ฉันทำและดูอาการลุกลี้ลุกลนของฉัน ฉันไม่อยากให้เธอรู้จริงๆอ่ะ ฉันไม่อยากให้ใครทั้งโรงเรียนนี้รู้อดีตของเราสองคน ไม่อยากให้มันเล็ดลอดไปเข้าหูใครได้เลย ฉันกลัวว่ามันจะกลายเป็นเรื่องนินทาที่ทำให้ฉันเสื่อมเสีย
วันนี้คุณดูแปลกๆนะคะ รองผอ.นิ่มนวล มีอะไรหรือเปล่า มีอะไรไม่สบายหรือเปล่า หรือว่าช่างซ่อมแอร์เมื่อวานเนี่ยเขาทำไม่โอเคหรอคะ ร้านที่ฉันแนะนำให้
เปล่าค่ะไม่มีอะไร เอาจริงสิคะครูมัธสอน ยังไงเนี่ยก็ช่วยออกแบบกิจกรรมเกี่ยวกับวิชาพละของคุณในงานเทศกาลด้วยนะคะ เพราะว่าอาจารย์วิชาต่างๆทุกคนเนี่ยเขาก็ออกแบบกันเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเหลือหมวดพละแล้วก็หมวดคหกรรมเท่านั้นนะคะที่ยังไม่ได้คิดกิจกรรมในครั้งนี้ ยังไงคุณก็ช่วยรีบทำแล้วก็มาส่งฉันด้วยแล้วกันนะคะ
ได้ค่ะ ก็หวังว่าคุณจะไม่มีอะไรปิดบังฉันนะ
คุณหมายความว่าไงคะ
ถ้าเกิดว่าบังเอิญมีของหล่นหายแถวๆอาคารเรียนเนี่ย ก็ควรจะเก็บไปคืนเจ้าของถึงจะถูกนะคะ ไม่ใช่ว่าเอาของของเด็กนักเรียนน่ะมาซ่อนเอาไว้ในลิ้นชักแบบนั้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นภาพที่ไม่น่ามองสักเท่าไหร่ แต่คุณก็ควรจะไปคืนเจ้าของนะคะ เพราะว่าเป็นภาพของนักเรียน หรือสิ่งของใดๆก็ตามที่คุณยึดมาจากนักเรียนโดยที่นักเรียนไม่เต็มใจอ่ะคุณก็ควรเอาไปคืนเขานะคะ ไม่ควรจะไปยึดข้าวของอะไรของเด็กที่ไม่ใช่ของตัวเองมาเก็บไว้ในลิ้นชักในห้องปกครอง บังเอิญว่ามีเด็กนักเรียนออกมาบ่นกับฉันว่าอาจารย์ฝ่ายปกครองแล้วก็ท่านรองผอ.ชอบยึดข้าวของของเด็กมา แล้วก็อ้างว่าทำผิดกฎระเบียบของโรงเรียน ฉันก็แค่มาเตือนคุณก็เท่านั้นว่าคุณไม่ควรทำแบบนั้น เด็กมีสิทธิ์จะครอบครองสิ่งของที่เป็นของเขานะคะ
คุณจะมาพูดอะไรเรื่องนั้น ฉันยึดแต่ก็มีแต่หนังสือการ์ตูนโป๊ที่เด็กๆอ่าน แล้วก็พวกเครื่องสำอางกับบุหรี่ของเด็กๆ ที่เขาทำผิดกฎของโรงเรียนก็เท่านั้นเองแหละ ส่วนรูปถ่ายเนี่ยคุณอนุทินเขาเจอระหว่างทาง ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้น ฉันไม่ได้เอาของใครมาหรอกนะ แล้วก็ฉันก็จะคืนให้เด็กภายหลังอยู่แล้วของที่ฉันเก็บมา แต่ว่าฉันแค่ยึดเป็นการสั่งสอนพวกเขาก็เท่านั้น คุณอย่าทำเป็นรู้ดีเกินหน้าอาจารย์ฝ่ายปกครองอย่างฉันไปหน่อยเลย
ถ้างั้นก็แล้วไปนะคะ ถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมอย่างที่เด็กๆมาฟ้องฉัน แต่ยังไงฉันก็ขอเตือนคุณว่าการเป็นรองผู้อำนวยการน่ะ สิ่งที่ควรจะสำคัญที่สุดก็คือใส่ใจเด็กๆนะคะ ไม่ใช่เอาแต่รักษากฎจนไม่ดูว่าเด็กๆต้องการอะไร พวกเขาจะไม่มีความสุขในโรงเรียนเอาได้ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งกฎที่มันเข้มงวดเกินไป โดยที่ไม่นึกถึงสิทธิมนุษยชนในโรงเรียนเอาซะบ้างเลยนะคะ เด็กพวกนี้จะต้องโตไปยังไง เขาจะต้องอยู่ในกฎของสังคม อันนั้นฉันก็รู้ดีนะคะ แต่ว่าบางอย่างคุณก็อย่าหัดให้เขาเป็นเหมือนคนที่อยู่ในคุกซะตั้งแต่ตอนนี้จะดีกว่านะคะ
คุณไม่ต้องมาสั่งสอนฉันเลย ฉันแค่ทำตามสิ่งที่ได้คุยกันไว้และสัญญากันไว้กับผอ.แล้วก็ทำตามกฎของกระทรวงก็เท่านั้น นักเรียนจะดีได้มันต้องได้รับการฝึกฝน แล้วก็รักษากฎระเบียบถึงจะมีระเบียบวินัย ถ้าปล่อยให้เล่นกันไม่รู้เรื่องรู้ราว และแบบนี้การฝึกฝนให้เด็กเป็นคนที่มีคุณภาพออกไปในสังคมจะเกิดขึ้นได้ยังไง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าการให้อิสระขนาดนั้นน่ะมันจะขัดเกลาให้เด็กเข้มแข็งได้ คุณเชื่ออย่างนั้นก็เรื่องของคุณค่ะ ฉันมองหน้ามาทุสร เธอก็จ้องหน้าฉัน เราสองคนจ้องตากัน และฉันก็ต้องเป็นฝ่ายหลบไป เพราะฉันไม่อยากจะมองหน้าเธอไงล่ะ นั่นคือเหตุผลทั้งหมด เธอไม่ต้องมาทำเป็นอวดเก่งต่อหน้าฉันเลยนะ ฉันน่ะเกลียดอีนี่จริงๆเลย ถ้าหมดธุระแล้วก็รีบออกไป แต่ดูเหมือนว่าเธอจะมานั่งตากแอร์ให้เหงื่อแห้งในห้องฉันหาอะไรก็ไม่รู้
ฉันขอตัวไปสอนนักเรียนก่อนนะคะ ถึงคาบของฉันแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณจะนัดอาจารย์ผู้ชายขึ้นห้องยังไงก็ระวังด้วยก็แล้วกันนะคะ
นี่คุณพูดอะไรของคุณน่ะ
ก็คุณอนุทินยังไงล่ะคะ ที่คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณติดกล้องวงจรปิดเอาไว้ทั่วโรงเรียนเพื่อดูพฤติกรรมของเด็กได้ก็จริง แต่ว่าพฤติกรรมของตัวคุณเองในเมื่อคุณตั้งกฎขึ้นมา ก็ต้องรักษากฎนั้นด้วยนะคะ ถ้าคุณให้เด็กๆทำตามกฎ ก็ระวังตัวว่าคุณจะละเมิดกฎนั้นซะเอง
ไม่มีทางหรอกค่ะ จะเป็นคนที่รักษากฎได้ดีที่สุดในโรงเรียน ไม่มีทางที่ฉันจะแหกกฎหรือว่าทำความผิดในโรงเรียนนี้เด็ดขาด
แต่ก็ใช่ว่าสมัยก่อนคุณไม่เคยทำ
มาทุสรลุกขึ้นเธอดูเหมือนโกรธฉันยังไงไม่รู้แล้วเธอก็เดินออกจากห้องไป ฉันเกลียดรอยยิ้มนั้นจริงๆเลย รอยยิ้มที่เหมือนดูถูกดูแคลนคนอื่นที่เหมือนเธอตอนเด็กๆที่ชอบยิ้มแบบนี้ เวลาที่มีเรื่องทะเลาะกับคนอื่น เธอมันก็แค่อดีตเด็กเกเรหัวโจกประจำชั้นก็เท่านั้น ฉันไม่อยากจะใส่ใจคนอย่างเธอหรอก ฉันคิดในใจแล้วก็ตั้งหน้าทำงานต่อไป แม้ว่าฉันจะตัดเรื่องของเธอไม่ได้เพราะฉันหงุดหงิด และเห็นหน้าเธอฉันก็หงุดหงิดอยู่ทุกวัน ฉันเนี่ยนะ ใช่สิ ในอดีตฉันเคยทำผิดกฎของโรงเรียนนี้ก็จริง แต่มันก็เป็นเพราะว่ายายแมทธิวสอนคนนี้ ที่ทำให้ฉันต้องทำผิดพลาดมากมายที่นี่ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็เปลี่ยนไปแล้ว ฉันไม่ได้เหมือนคนเดิม คนเก่าที่จะผิดพลาดอีก แล้วเธอมาพูดเรื่องอาจารย์ผู้ชายที่เข้ามาในห้องฉันทำไม คนอย่างฉันน่ะเหรอจะทำผิดกฎ มีแต่คนอย่างเธอเท่านั้นแหละ ที่จะเลือกอยู่ตรงข้ามกฎของโรงเรียนแห่งนี้นะ